ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะค่ะวันนี้มาร่วมงานแล้วก็ได้เจอแฟนๆค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ครับก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไรเดียวเป็นอีเวนต์หลังหลัง fan meet เนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ครับ
เอ่อเรียกว่าก็มันใกล้ชิดกว่าเดิมแหละเพราะว่าในมีนฮอลมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทั่วถึงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกับแฟนๆดีครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มา
เรียกพอเลยนะ เออ พูดถึงงานนี้หน่อยครับงานกิจกรรมอะไรกันบ้าง
อ่า
พูดถึงงานทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
งานวันนี้ก็มีเรียกว่าเป็น
Tomato Sunrise Tomato Sunset ครับเป็นเมนูที่เอาน้ำมะเขือเทศของดอยคำเนี่ยมา mix กับผลิตภัณฑ์ของดอยคำเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่
อ่า Sunlight ใช่ครับ ใช่เพื่อให้ทานง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะ
ใช่
น้ำมะเขือเทศอย่างเดียวอาจจะนิดนึงแต่เราสามารถเราสามารถ
อ่า
mix กับอย่างอื่นได้มีน้ำมะม่วงมีน้ำมัลเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย
พวกเราได้ลองทำกันด้วยเป็น
ครับ
ครับ
เลยลองทำด้วยครับ
ไงบ้างครับ จะกินได้ทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับ
ทานได้ครับทานได้เลย
<laughs>
มันง่ายคือคืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยว่าถ้าสมมติว่าใครอยากลองลองทำเองเนี่ยซื้อซื้อของดอยคำเขาไปทำได้เลยง่ายมากมีสูตรให้ด้วยง่ายมากเลยครับผมใช่หรือว่าจะซื้อกินซื้อซื้อดื่มตรงนี้ก็ได้
เออ
แล้วปกติชอบกินน้ำมะเขือเทศไหม
ครับ เออปกติผมจะกินเป็นบางบางทีครับบางทีอย่างอย่างที่บอกไปว่ามีมีพี่ชายคนหนึ่งเขาชอบแนะนำเขาชอบแนะนำมาก็เราก็จะกิน
อ่า
สายสุขภาพครับน่าจะรู้ว่าคือใครครับผม
เออ
ครับผม
อาฝากแล้วกันครับเพราะยังมีอีกตั้งสองสามวัน
ครับผมก็ฝากนะครับผม We Love Tomato นะครับอะไรนะเพื่อนรัก
เพื่อน เพื่อนรัก
มะเขือเทศเพื่อนรัก
มะเขือเทศเพื่อนรัก
รัก
มะเขือเทศเพื่อนรัก
My Beloved Tomato มะเขือเทศเพื่อนรักด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมก็เผื่อใครอยากจะอยากจะมาซื้อดื่มซื้ออะไรกันก็แวะมาได้นะครับผมก็มีอีกฝากด้วยครับ
ตอนนี้เพื่อนรักเราไม่สบายแต่ก็ยังสปิริตแรง
ครับ เขาเขาสปิริตแรงกล้าอยู่แล้วครับเขาเขาบ่นอยากจะออกโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่ช่วงแรกๆที่แบบว่าที่เริ่มป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ร่างตามสภาพร่างกายเนาะ
อืม
ครับ
มันก็ต้องพอมันใช้งานมันก็ต้อง
มันก็เอาคืนแล้วแหละ ใช่
ใช้งานมันก็ต้อง recovery บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อันนี้คือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลยหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ขอของคุณหมอออกมาชั่วคราวป่ะครับ
เอ่อคิดว่าครั้งนี้น่าจะออกมาเลยครับไอตอนงาน เอ ไอ เอฟ อะครับออกมาชั่วคราวแล้วกลับไปใหม่แต่ว่าครั้งนี้น่าจะออกมาแหละเพราะว่า
อันนี้เป็น
เตรียมตัวทำงานต่อ
เป็นอะไรครับผม
ทอนทอนซิลอักเสบครับ
อ่ะ
แต่ว่าเป็นหนักไข้มันขึ้นแบบสามสิบเก้าจุดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้ก็ยังมีอาการ
มีครับเอ่อคอผม
ก็ทอมซินทอมซิน
หนักอยู่ ทอนซิลเลยแล้วก็กลืนอะไรไม่ค่อยได้คือข้าวจะแบบกินได้น้อยกินกินกินแทบไม่ได้ก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือแต่ว่าออกมาเนี่ยก็ต้องสู้แล้ว
มันมันเป็น
แล้วเป็นมากี่วันแล้วคะ
นอนนอนพักร่างกายกี่วันครับ
โอ้เกือบอาทิตย์นึงครับ
อันนี้คือนอนหนักสุดไหมครับที่ป่วย
ถ้านอนลง หนักสุดใช่ไหมครับ จะว่าหนักสุดก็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 ได้ครับตั้งแต่เกิดมา
อืม แล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างครับ ให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
หมอ
หรืออะไรยังไงบ้าง?
ก็ระวังการใช้เสียงครับระวังพูดร้องเพลง
แล้วอย่างเมื่อกี้ไปร้องเพลงเยอะๆไม่เป็น
แล้วอย่างวันนี้เออมันจะกระทบไหมโอมมาลอง
ก็ก็อาจจะมีส่วนนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปรักษาเดี๋ยวผมกลับไปก็ไม่พูดก็ได้
ไม่ได้เป็น
อะไรครับ
ไม่ได้เป็นนะ
เออผมตามสภาพครับตามตามสภาพอากาศครับเพราะว่า
<laughs> เออคิดว่าเป็น
เออเออเรียกว่าอะไรชาวภูมิแพ้น่าจะเข้าใจกันดี
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงนี้เออฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพ้อากาศอะไรเงี้ย
แพ้อากาศอ่า
ยายังเอาไม่อยู่ใช่ตื่นเช้ามามันก็เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกรรมนะครับกรรมคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นกรรม
พอเริ่มฝนตกปุ๊บเริ่ม
ฝนตกเริ่มมาแล้วฟืดฟันดืนทันแล้ว
ครับ ขออนุญาตถามโอมหน่อยครับ แล้วพอป่วยอย่างเงี้ย งานล่ะครับส่งผลกระทบยังไงบ้าง?
เอ่อบางงานที่มันเลื่อนได้ผมก็ต้องขอเขาเลื่อนจริงๆอะครับใช่เพราะว่า
อืม
บางทีมันไม่ไหวจริงๆแต่ว่างานไหนที่แบบ ที่มันเลื่อนไม่ได้แล้วครับผมก็จะมาแล้วก็มาเต็มที่ที่สุด
ครับ
ใช่
คือตอนนี้งานมันแน่นขนาดไหน
ก็
ทุกวัน
ครับ
ก็มีความเครียดอยู่ในโรงพยาบาลไงครับว่าจะเคลียร์คิวยังไง
ก็เหมือนเราสองคนมันโฟกัสไปแบบโหมโหมงานหนักมากในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
เออก็เรียกว่าอะไรเป็นช่วงเวลาแหละครับบางดีดีไม่ดีก็อาจหลังจากนี้ก็อาจจะด้วยด้วยมันเรียกว่าอะไรผลกระทบจากเอ่อจากสถานการณ์โควิดด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันอะไรหลายๆอย่างเงี้ยมันก็เอ่ออย่างกองละครมันก็ถูกเลื่อนเราก็ถ้าออกกองไม่ได้พอมันเรารับไปแล้วว่าเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกขยับมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกเราก็ไม่อย่างอย่างตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องสองเรื่องซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายว่ามันก็ต้องแบบ
ถามว่าหนัก ถูกบีบเข้ามาอะไร
มาชนกันพอดี
อ่ะด้วยด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับมันจะต้องออนด้วยหรือว่าอะไรหลายๆอย่างด้วยก็คิดก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละครับเพราะว่า เอ่อสถานการณ์โควิดอะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มอ่ะเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มสามารถออกกองได้อย่างปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่างานที่มันค้างๆไว้ก็ถูกมาถูกบีบอัดช่วงนี้แต่หลังจากนี้คิดว่าน่าจะสบายตัวขึ้น
การจัดการเวลาของเราเวลาในทำงานมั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 นซับซ้อนกันมากขึ้นไหม
เออก็มีมีบ้างเนาะที่แบบบางทีก็วิ่งวิ่งแบบสองสองงานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็น้อยน้อยระดับหนึ่ง
สองสองงาน
ครับ แล้วต้อง นนต้องดูแลตัวเองคุณหมอขนาดไหนครับ
ใช่ครับ
มันเป็นไงบ้าง
ก็
ต้องดูแลแบบเพื่อไม่ให้ไป กลับไปเป็นอีก อะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมผมแค่รู้สึกว่าหลังจากที่ป่วยครั้งนี้ผมน่าจะต้อง set up ตัวเองใหม่บางอย่างเช่นแบบเฮ้ยเราต้องดูแลสุขภาพเราบ้างแล้วอะไรเพราะว่าผมก็ประมาทตัวเองเหมือนกันก็ไม่คิดว่า อาการป่วยมันจะทำร้ายเราได้แรงขนาดนี้
จะเบรกงานให้มันน้อยลงไหมครับ แบบว่าเลือกรับงานเฉพาะที่มันสำคัญจริง ๆ ที่มันคิวตรง อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทุกๆงานสำคัญหมดครับ
อืม
แล้วก็งานที่เราได้ทำเขาก็คิดมาให้ดีแล้ว
ครับ แต่ว่าป่วยก็ยังไม่ลดงานเนาะ ก็ยังทำเดิน
ก็ก็ก็ถ้าอันไหนแบบแบบแบบว่าเลื่อนได้ก็เลื่อนอันไหนแบบว่าอย่างอย่างงานวันเนี้ย ก็ก็สู้ก็ก็ happy
ก็แฮปปี
ใช่ครับ
เพราะว่านนท์พูดแทนหมดเลย <chuckles>
นนนใช่นนก็นนก็นนก็ช่วยดูแลให้
ก็คือพอมาออกงานวันนี้ก็ขึ้นเทรนด์เลยไง นี้
ครับผมครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
นี่ยิ้มเลยนะ
ขอบคุณมาก ครับ ก็เรียกว่าอะไรดีก็หลังจากช่วงนี้มันน่าจะอะไรหลายๆอย่างน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นผลกระทบจากผลพวงมาจากอะไรหลายๆอย่างที่มันก่อนหน้านี้ครับแต่หลังจากนี้มันน่าจะเอ่อดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมติว่าเราปิดเรียกว่าอะไรปิดซีรีส์กันก็อาจจะสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
แล้ว fan meeting ของเรา
ล่าสุดที่ผ่านมาน้ำตาแตกเลยอ่ะ
ครับ ครับมันก็เรียกว่าอะไรดีอะมันก็ เอ่อ
สะใจนะ
อ่ะอ่ะสะใจสะใจมันเราเราเราเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเออวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะได้มีภาพอย่างนี้กับเหมือนเหมือนที่เราเคยฝันไว้ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาเรียกว่าหลาย
มันก็
moment เราประทับใจมากเราเราเรียกว่า มันเกิดจากอะไรตรงนั้นแบบ
เอออะไรเป็นจุดที่ทำให้เรา
เออ
เออ
แบบอุ๊ย
อ่าเอาฝั่งฝั่งฝั่งผมแล้วกันเนาะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะเอาฝั่ง
ฝั่งฝั่งฝั่ง
อ่ะ
เราก่อนอ่ะ
ผมมันก็จะแบบว่าเรียกอะไรดีอะมันก็เป็นมันก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเราดูคอนเสิร์ตแบบพวกพี่ๆแบบพี่ๆวงที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากอยู่บนนั้นบ้างจังอะไรอย่างเงี้ยเราเรา
อืม
ในถึงในจุดหนึ่งที่เราทำได้แล้วแบบว่าคนร้องเพลงกับเรานุ่งงออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายมันมีหลายมันมีหลายดอกมากที่เราที่เราแสดงแสดงอยู่แล้วเราก็เอ๊ะน้ำตามันขึ้นมาแต่เราต้องเอ้ยยังไม่ได้
อ่า คือมันเป็น feel ขึ้นมาเอง
ไว้
มันมันมันเป็น
ตอนนั้นถูกไหมเออ
feel ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็คือว่าก็ก็เป็นภาพที่เราเรียกว่าอะไรอะ อยากเห็นอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งมันมันเห็นมันมันอยู่ตรงหน้าเราเราก็รู้สึกเราก็ดีใจทุกวันนี้ก็ยังก็ยังย้อนกลับไปดูเอ่อคลิปที่แบบว่าอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นอยู่
เออ moment ที่เราเราภาพความประทับใจ
ร้องไห้ไหมครับ
ที่แฟนๆเวลา
อะไรนะฮะ
<laughs> เสียน้ำตา
เวลา
เอ่อสอง
ร้องไห้
แฟนๆแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
สามวันแรกมีบ้าง
<laughs>
เอา
สองสามวันแรกมีบ้างแต่
ยังยังเสียงอีก
หลังจากนั้นเราต้องเราต้องไปต่อแล้วเรามีงานเรามีงานดองอยู่ตรงหน้าเราต้องไปละครับเลยเลยเลยแบบว่ามันก็
อา <chuckles> คุณโอมล่ะครับ ณนนท์อารมณ์
อ่ะ
โอมนะครับ
มาขนาดนั้น เราอะครับรู้สึกยังไงบ้าง?
ของผม
ก็ move on ไม่ได้ก็
อารมณ์เราเท่าเขาไหม
move on ไม่ได้เลย
ก็ move on ไม่ได้เหมือนกันครับจนถึงวันนี้ผมก็ยังคิดถึงคอนเสิร์ตเพราะว่าก็เป็นที่สุดในชีวิตผมผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากทำผมได้พูดทุกอย่างผมได้แสดงความรู้สึกทุกอย่างที่มาจากใจล้วนๆและเป็นตัวเองที่สุด จนเนี่ยผมป่วย ผมมั่นใจเลยว่ามันเกิดมาจากการที่ผมทุ่มหนักกับงานแต่แต่แต่
อ๋อ
อืม
เป็นเป็นอาการป่วยที่ผมไม่รู้สึกว่ามันกระทบเลยเพราะว่าผม
เรียกว่ามันคุ้ม
ผมเลือกแล้วว่า จบงานนี้แล้วผมรู้ตัวว่าผมต้องป่วยแน่ๆแต่ว่าผมคุ้ม
เออ มันมีซีนแบบปรับความเข้าใจกัน อันนี้พวกเราอยาก ตั้งใจอยากพูดกันเองหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไง?
จริงๆจะบอกว่ามันเคลียร์กันไปตั้งนานแล้วครับแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรแหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ เออ ก็เลยเอาสักนิดหนึ่ง
เออก็เลยสักนิดนึง
คือแฟนๆเขาอยากเห็นแบบว่าเออความความความชัดเจนอ่ะเนาะอะไรตรงนั้น
จริงๆมันก็เป็นมวลตรงนั้นแหละครับเออมันเป็นมวลตรงนั้นที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ ถ้าสมมติเรามีอะไรอยากพูดซึ่งกันและกันเราอยากพูดกับคนนะตรงนั้นมันเป็นมันเป็น
อืมก็พูดเลย
อยากให้ทุกคนได้รับรู้
เรียกว่าอะไรเวลาที่ดีสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราจะ
ครับ
อ่ะ
เอาง่ายๆอยู่แบบอยู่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 ดีๆอยู่ด้วยกันสองคนบางทีก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบอยากเปิดใจคุยขนาดนี้ก็ได้อะไรเรื่องแบบ
สักรอบ อ่า อืม บางทีก็ต่างคนต่างทำงาน
บรรยากาศตรงนั้นด้วยอะไรเอ่ยอะไรจริงๆตอนนั้นที่ผมพูดหรืออะไรหลายอย่างผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยู่ในฮอลล์ด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าผมอยู่กับณนนท์สองคนตรงนั้น
อ๋อ
เออเรียกว่าอะไรเดียพอด้วยความมันเป็นแฟนมีตนะเนาะซึ่งเราซึ่งเราไม่ได้เรียกว่าอะไรเดียมันเเราไม่ได้เจอกันก่อนหน้านี้ เรายังไม่ช่วงที่ซีรีส์แบบเอ่อซีรีส์กำลัง
ถ่ายทำเยอะ
on air อยู่อย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรอะกระชับความสัมพันธ์กันเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยงานอีเวนต์อะไรหลายๆอย่าง เราก็ไม่สามารถนัดเจอกันใต้ตึกได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นวาระจริง
ครับ
ๆ ว่าเราโอเคเราทั้งหมดอ่ะห้าพันคนนี้เราเจอกันนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันก็เรียกว่าอะไรอะจากที่เราไม่เคยบอกจากที่เราไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็พรั่งพรูออกมาวันนั้นก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็น moment ที่ดีสำหรับสำหรับพวกผมแล้วก็คิดว่าแฟนๆคลับทุกคนน่าจะน่าจะ
เป็น magic moment
happy กับงานวันนั้นครับ
ๆครับแล้วจะมีโอกาสได้เห็นอีกไหมครับสำหรับ
โปร โปรเจกต์อะไรต่อไหมสำหรับพี่โน
เพราะว่าตอนนี้ประเทศก็เริ่มเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับเร็วๆนี้สุดเลยครับผมเราสองคนนะครับ และพี่อีกเก้าคนเราจะไปญี่ปุ่นกันครับผม
วันเสาร์วะ อ๋อ
อ่า
ก็จะเป็น G เอ่อ จี เอ็มทีวี
on tour หรือเปล่า
Fun Fun Fest Live in เอ่อ in Japan ครับผม
อันนี้คือไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศเป็นเดินสายทัวร์ครั้งแรกของการกลับมาจากโควิด
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อของการกลับมาแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ อย่างเปิดแล้วเราก็เราสามารถที่จะไปทัวร์ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เอ่อมีไปพบปะแฟนคลับ แต่หลังจากนั้นก็อาจจะต้องรอทางรอทางค่ายแจ้งอย่างเป็น officially ครับว่าว่ามีอะไรบ้าง
แล้วแผนแผนประเทศอื่นมีแบบมามั่งไหมอ่ะจริงๆเพราะแบบ
มีบ้างฮะแต่เราก็ต้องแล้วแต่เขาเราบอกไปเลยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราวางบอมไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ญี่ปุ่นไปตอนไหนนะครับ
เออ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าครับงานน่าจะประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรประมาณ
เดือนหน้า
เดือนนี้ครับเดือน
เดือนนี้
เฮ้ยเดือนนี้แล้วเหรอ
นี้ครับเดือนนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแล้ว
ตื่นเต้นเลยไหมคะ
ตื่นเต้นอยู่ครับไปออกจากวัน
ไม่ได้ออกประเทศนาน
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินไปมากสุดก็เชียงใหม่
เออในประเทศใช่ไหม
ใช่แต่ ใช่ใช่แต่ก็ก็ตื่นเต้นครับกับการที่เราเออได้ออกไปนอกประเทศอีกครั้ง
ครับ
ได้ไปเหยียบ เมืองอื่นบ้างที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวกันขนาดไหนครับสำหรับพวกเรา
ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยครับ
ไม่ใช่หมาย
ไม่ไม่
อ๋อเตรียม
ถึงว่าเตรียม
มี
มา
โชว์
จะมี moment อะไร
เซอร์ไพรส์อะไรไปฝาก
อ๋อเตรียมโชว์
ไปให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้
แฟน
เราก็เออคือเราไปกันหลายคนนะเราไปกันสิบเอ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยมี
ย
เอฟ โฟร์ มีเอ่อมีพี่เอิร์ธพี่มิกมีพี่เตพี่นิวมีพี่คิดด้วยแล้วก็มีเราสองคนเลยครับก็คือแต่ละคนก็จะเตรียมโชว์ของตัวเอง แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโชว์รวมด้วยครับก็ก็เพื่อไปให้แฟนๆที่ญี่ปุ่นได้ชมกันเนี่ยให้หายกันคิดถึงกันนิดๆหน่อยๆครับผมก็เราสองคนก็เตรียมโชว์กันไปครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีเห็นตามทวิตเตอร์หรืออะไรก็
ครับ ครับ
เอ่อเรียกว่าอะไรร่วม enjoy กันได้ครับผมสำหรับคนที่อยู่ที่ไทยไม่ได้ไปด้วยครับ
ครับ
ๆโอ้บอกอะไรแฟนๆนะครับแฟนๆเป็นห่วงอาจจะหายทัน
หายต้องต้องต้องทันครับ
ตอนนี้สุด
ผม set set
ไม่ มีอะไรจะฝากบอกแฟนๆไหมเขาเป็นห่วง
set ปณิธานตัวเองมาแล้วครับว่าวันศุกร์นี้ผมต้องหาย
เออ
ผมจะพยายามหาย ผมจะพยายามพักผ่อนให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ